เข้าทวนอีกรอบนะครับ
You see when you
โอ้โหสุดยอดมาก
air go.
อืม
Ah, yes. Check, check. Yeah, walk. Yes. Ah. Slowly. Ah, slowly. Not fast, slowly. Yeah. Back to that. Ah, slowly. Yes, nice. Ah, everywhere. Your body, everywhere. And meditation like this. Ah, sit, sit. Ah, up, left. Okay. Step one. Good. Two. Yes. Three. Yes. Ah. ถวายบังคม Yes. Right. Yep. Ah, yes. Front. Drop. Up. Nice. Ah. Left. Look front. Left. Front again. Ah. Nice. Start. One, two, three. Front again. มองเหินอ่า nice. Two, three. Nice. Start one, two. ลงหลัง
เข้าเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมฝรั่งที่ไหว้ครูสวยเนี่ย
Up, up.
เพราะว่าครูมวยไทยสอนใกล้ชิดขนาดนี้
Yes.
โอ้โห
Down.
สุดๆครับ
One, two, up. Six, one, two. And a little bit down. One down. Up here. One, two, boom. Six. One. Okay, back. One, two, back. One, two, back. One, two, one, two. Nice. Okay. Good. Yeah.
โอ้สุดยอดมากครับสุดยอดมากนะครับนี่คือการสอนไหว้ครูอย่างใกล้ชิดของครูชาญชัย
Yeah.
ส.ธรรมรังสีที่วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมครับผมรอบครับคืนนี้ถ่ายทอดสดที่ RWS นะครับไปรายการโอ้โหแน่นอนมากเลยอ่ะ
Go, yeah, go. Up, one, one. Left. Walk.
อ่า walk hand yeah left hand อ่า walk left right ลงล่างลงล่าง
โอ้โหผม
yes
ผมไม่คิดว่าครูชาญชัยสอนใกล้ชิดขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้แค่สอนเตะสอน
ครับ
ต่อยจับเป้าอย่างเดียวนะสอนไหว้ครูด้วยครับ
ครับประเพณีวัฒนธรรมต้องสอนให้หมดครับ
โอ้โห
อ่าศิลปะมวยไทยเรามีหลากหลายครับ ไม่ใช่แค่ชกไม่ใช่แค่เตะแค่ต่อย ไม่ใช่แค่ศอกแต่เราต้องมีวัฒนธรรมประเพณีการเรียนรู้บูชาครูมวย
ครับ
สอนแทรกเสริมสร้างให้เขาได้เรียนรู้ประเพณี
โอ้โห
ศิลปะวัฒนธรรมของมวยไทย ครับ
โหนี่ใจล้วนๆนะใจล้วนๆจริงๆนะครับเพราะจริงๆแล้วช่วงเพราะว่าเขาต่อยเขาต่อยวันเนี้ย
ครับ ครับ
จะต้องพักผ่อน
ใช่ครับ
ครูก็ไม่ต้องไม่ได้พักผ่อนเลยมาสอนไหว้ครู
ไม่ได้ ครับ
โอ้โห สุดๆครับ
เพื่อนำสู่ให้ชาวต่างชาติได้เรียนรู้ครับได้เห็น
โอ้ไหว้สวยด้วย
ครับ จากไม่เคยไหว้ครูเลยนะครับผม จากไม่เคยเรียนเลยเนี่ย อ่า left front back hand front
นี่เป็นลูกศิษย์ชาวอเมริกันนะครับ
up one
เขาชื่ออะไรนะครับครู
เอริยานฮะ
เอริยัน
เอริยาน
คืนนี้ต่อยกับใครนะ
ต่อยกับเจนลบศักดิ์หอมสินครับ
โอ้โหครับ
คืนนี้ อ่า one two นะครับ three นะ back ครับสอดครับสอดหนึ่ง สองยืด อ่าปั๊บ and turn up ปั๊บ
โอ้โห
อ่าปั๊บ down ซ้าย turn down left hand one two then one two ไอ้ลูกนั้นเลยลูก ปั๊บโอเคอ่า leg up one two one two three back one two turn ครับ back one two turn ครับ back one two ten ten down yes อ่า
Good. Remember this time a little more, huh?
yeah อ่าอ่าโอเค
Yeah.
yeah good yeah
สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ วันนี้เป็นความสุดยอดมากที่ผมเห็นนะครับที่วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิม ครูชาญชัยสอธรรมรังสีหรือว่าครูติ๊กครับอดีตยอดมวยไทยครับกำลังสอนไหว้ครู ให้กับลูกศิษย์นะครับซึ่งจะไปต่อยที่ RWS วันนี้นะครับเพื่อโปรโมทศิลปะมวยไทยครับโอ้โหสุดยอดมากครับ ท่านสอนด้วยตัวเองเลย
Front ไป ไป go one
โอ้โห
turn ไป two ปั๊บไป three ครับ back สอด
อือหือ
หนึ่ง สอง สามยืน ปั๊บ ซ้ายขวา อ่า ปั๊บ ชิด มือ ก้าวขาซ้าย
โอ้โห
เรียงย่อลง
โอ้โห
หนึ่งสองชักขึ้นหนึ่งสองแอนด์เลย ปั๊บ ยก front one two three สอง เหยียด one two three อ่า back go one two turn back one two turn back one two turn ขาชิด มือปัง อ่าโอเค อ่า yes อ่า yeah อ่า อ่า